พระธรรมอิสยาห์บทที่59แน่ทีเดียวพระกรขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้สั้นเกินกว่าจะช่วยให้รอดทั้งพระการของพระองค์ก็ไม่ได้ตึงเกินกว่าจะได้ยินแต่ความชั่วช้าของเจ้าต่างหากที่ได้แยกเจ้าออกจากพระเจ้าของเจ้าบาปของเจ้าทําให้พระองค์ทรงซ่อนพระพักจากเจ้าพระองค์จึงไม่สดับฝังมือของเจ้า กระกรังไปด้วยเลือดนิ้วของเจ้าเปลอะเปื้อนความผิดริมพิปากของเจ้าพูดโกหกลิ้นของเจ้าพึมพำสิ่งชั่วร้ายไม่มีใครเรียกร้องให้มีความยุติธรรมไม่มีใครดำเนินคดีด้วยความสัตย์สุจริตพวกเขาวางใจในการโต้แยง้งอันไร้สาระและพูดโกหกก่อความเดือดร้อนและให้กำเนิดความชั่วร้ายเขาฟักไข่งูพิษ และทอใหญ่แมงมุมใครกินไข่ของเขาก็จะตายและเมื่อไข่ฟองไหนแตกงูพิษก็เลื้อยออกมาใหญ่แมงมุมที่พวกเขาทอขึ้นมาก็ใช้ประโยชน์เป็นเสื้อผ้าไม่ได้เขาไม่สามารถปกคลุมตัวเองด้วยสิ่งที่ตนทำขึ้นการกระทำของเขาชั่วร้ายมือของเขาพร้อมที่จะก่อความรุนแรงเท้าของเขาทลันเข้าหาบาและพวกเขา รีบเร่งจะเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์ความคิดคำนึงของเขาล้วนแล้วแต่ชั่ววิถีทางของเขามีการทำลายล้างผลาญเขาไม่รู้จักทางแห่งสันติภาพไม่มีความยุติธรรมในหนทางของเขาเขาผันแปรมันให้เป็นถนนที่คดเคี้ยวไม่มีใครที่ดำเนินในทางนั้นจะรู้จักสันติสุขฉะนั้นความยุติธรรมจึงห่างไกลาจากพวกเรา และความชอบธรรมว่าได้มาถึงเราเรามองหาความสว่างก็พบแต่ความมืดมนเรามองหาความสดใสแต่เราก็เดินอยู่ในเงามืดมิดเราคลำสเปะสปะไปตามกำแพงเหมือนคนตาบอดทำหาทางเหมือนคนไม่มีตากลางวันแสบเราก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนยามสนธยาเราจึงเป็นเหมือนคนตายในหมู่คนเข้มแข็ง เราทุกคนร่างเหมือนหมีอดครวนเสียงเศร้าส้อยเหมือนนกพิราบเรามองหาความยุติธรรมแต่ไม่พบเลยเรามองหาการช่วยกู้แต่ก็อยู่ไกลลิบเพราะการละเมิดของเรามากมายนักในสายพระเนตรของพระองค์บาปทั้งหลายของเราปองร้องเราการละเมิดของเราอยู่กับเราเสมอและเรายอมรับความชั่วช้าของเราเรากรบฏท,ทรยศ ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอันหลังให้พระเจ้าของเราเราก่อการกดขี่ข่มเหงและการกรบฏกล่าวคำโกหกซึ่งเราคิดไว้ในใจดังนั้นความยุติธรรมจึงถดถอยความชอบธรรมหลีกห่างความจริงสะดุดกลางถนนความซื่อสัตย์ไม่อาจเข้ามาได้หาความจริงไม่พบเลยไม่ว่าที่ไหนผู้ที่หลีกหนีจากความชั่ว หลับตกเป็นเหยื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรแล้วก็ไม่พอพระไยัยเนื่องจากไม่มีความยุติธรรมเลยพระองค์ทรงเห็นว่าไม่มีใครเลยและตกพระไยัยที่ไม่มีใครก้าวเข้ามาช่วยดังนั้นพระกรของพระองค์เองจึงนำความรอดมาและความชอบธรรมของพระองค์ก็ค้ำจุนพระองค์ไว้พระองค์ทรงสวมความชอบธรรมเป็นเสื้อกรอ และทรงสวมหมวกเหล็กแห่งความรอดไว้บนพระเศียรทรงฉลองพระองค์ด้วยเสื้อคลุมแห่งการแก้แค้นและทรงห่มความกระตือรือร้นเหมือนห่มเสื้อคลุมพระองค์จะทรงตอบแทนศัตรูทั้งหลายของพระองค์ด้วยพระพิโรธและจะทรงแก้แค้นบรรดาปฏิปักษ์ของพระองค์ให้สาสมกับการกระทําของพวกเขาพระองค์จะทรงตอบแทนเกาะแกงต่างๆตามที่มันสมควรจะได้รับ ผู้คนจากตะวนตกจะยำเครงพระนามของพระยาเวและจากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นพวกเขาจะยกย่องพระเกียรติของพระองค์เพราะพระองค์จะเสด็จมาเหมือนกระแสน้ําเชี่ยวซึ่งขับเคลื่อนด้วยลมปราณขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ไทยจะเสด็จมายังสิโยนมายังคนในวงวานยาคบที่กลับใจจากบาปของพวกเขาองค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าส่วนเรานี่เป็นพันธสัญญาของเรากับพวกเขาจิตวิญญาณของเราซึ่งอยู่กับเจ้าและถ้อยคําของเราซึ่งเราใส่ไว้ในปากของเจ้าจะไม่พรากไปจากปากของเจ้าหรือจากปากลูกๆของเจ้าหรือจากปากลูกหลานของพวกเขานับตั้งแต่บัดนี้จวบจนนิรันด์องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนั้นพระธรรมอิสยา บทที่60ยรูซาเล็มเอ๋ยจงลุกขึ้นส่องสว่างเพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้วและพระเกียรติขององค์พระผู้เป็นเจ้าปรากฏขึ้นเหนือเจ้าดูเถิดความมืดปกคลุมโลกความมืดมิดอยู่เหนือบรรดาประชาชาติแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏขึ้นเหนือเจ้าพระเกียรติของพระองค์ปรากฏขึ้นเหนือเจ้า ประชาชาติทั้งหลายจะมายัางแสงสว่างของเจ้าบรรดากษัตริย์จะมายัางความเจิดจ้าดั่งรุ่งอรุณของเจ้าจงเงยหน้าขึ้นและมองไปร,บรอบๆทุกคนรวมตัวกันและมาหาเจ้าลูกชายทั้งหลายของเจ้ามาจากแดนไกลโพ้นแต่ลูกสาวทั้งหลายของเจ้ามีคนอุ้มมาเจ้าจะเห็นแล้วช่ำชื่นจิตใจเบิกบานตื่นเต้นยินดีความมั่งคั่ง แห่งท้องทะเลจะถูกนำมามอบให้เจ้าทรัพย์สมบัติของประชาชาติต่างๆจะมาถึงเจ้าฝูงอูดปกคลุมทั่วดินแดนของเจ้าอูดหนุ่มจากมีเดียนและเอฟาและอูดทั้งปวงจากเชบาก็จะมาบรรทุกทองและเครื่องหอมและเป่าร้องคำสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าปูงแพ้แกะทั้งปวงแห่งเทดาจะถูกรวบรวมมาอย่างเจ้า แก่ผู้ทั้งหลายแห่งเนบยุทจะรับใช้เจ้าพวกมันจะได้รับการยอมรับเป็นเครื่องบูชาบนแท่นของเราเราจะตกแต่งวิหารอันมีสง่าราศีของเราและนี่ใครกันหนอพากันเคลื่อนมาด่งเมฆเหมือนนกพิราบบินกลับรังแน่ทีเดียวเกาะแก่งทั้งหลายมองมายังเราที่แล่นนำหน้ามาคือกองเรือ ของเมืองทรารชิตนำลูกๆของเจ้ามาจากแดนไกลพร้อมด้วยเงินและทองของพวกเขาเพื่อพระเกียรติของพระยาเวพระเจ้าของเจ้าองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลเพราะพระองค์ประทานความรุ่งโรจน์แก่เจ้าชาวต่างชาติจะสร้างกำแพงของเจ้าขึ้นใหม่บรรดากษัตริย์ของพวกเขาจะรับใช้เจ้าแม้ยามโกรธเราได้ดลงโทษเจ้า แต่ในความโปรดปรานเราจะสำแดงความเมตตาแก่เจ้าประตูทั้งหลายของเจ้าจะเปิดไว้ตลอดไม่ปิดเลยทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อคนเหล่านั้นจะนำความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติมาให้เจ้าซึ่งบรดากษัตริย์ของพวกเขาเป็นผู้นำขบวนฉลองชัยเพราะประชาชาติหรืออาณาจักรใดไม่ยอมรับใช้เจ้าจะพินาศมันจะถูกทำลายล้างราบคาบ ศักดิ์ศรีแห่งเลบานอนจะมาอย่างเจ้าทั้งต้นสนต้นเฟอร์และต้นไซเปลสเพื่อตกแต่งสถานนมัมการของเราและเราจะเชิดชูที่วางเท้าของเราบุตรทั้งหลายของผู้ที่กดขี่ข่มเหงเจ้าจะมาหมอบกราบตรงหน้าเจ้าคนทั้งปวงที่เหยียดหยามเจ้าจะหมอบแทบเท้าเจ้าและจะเรียกเจ้าว่านาครขององค์พระผูปป้เป็นเจ้าซิโยนขององค์บริสุทธิ์ แห่งอิสราเอลแม้ว่าเจ้าเคยถูกทอดทิ้งและเกลียดชังไม่มีใครเดินทางผ่านเราก็จะทำให้เจ้าเป็นเกียรติภูมินิรันและเป็นความชื่นชมยินดีของคนทุกชั่วอายุเจ้าจะดื่มนมของประชาชาติต่างๆและเจ้าจะได้รับการฟูมฟักจากอกของเจ้านายเมื่อนั้นเจ้าจะรู้ว่าเราพระยาเว เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเจ้าเป็นพระผู้ถ่ยของเจ้าเป็นองค์ทรงฤทธิ์ของยาโคบเราจะนำทองคํามาให้เจ้าแทนทองสำริดนำเงินมาแทนเหล็กเรานำทองสำริดมาให้เจ้าแทนไม้และนำเหล็กมาแทนหินเราจะทำให้สันติสุขเป็นเจ้าเมืองของเจ้าและความชอบธรรมเป็นผู้ปกครองของเจ้าจะไม่ได้ยินเรื่องโหดร้ายทารุณในดินแดนของเจ้าอีก ไม่มีหายนะหรือการทำลายล้างในเขตแดนของเจ้าแต่เจ้าจะเรียกกำแพงของเจ้าว่าความรอดและประตูของเจ้าว่าสันเสริญเจ้าจะไม่ต้องอาศัยแสงอาทิตย์ยามกลางวันหรือความสุขใสของดวงจันทร์อีกต่อไปเพราะองค์พระพุทนเจ้าทรงเป็นความสว่างนิรันดร์สำหรับเจ้าและพระเจ้าของเจ้าจะเป็นศักดิ์ศรีของเจ้าดวงตะวันของเจ้า จะไม่ลับไปอีกเลยและดวงจันทร์ของเจ้าก็จะไม่มีข้างแรมองค์พผู้เป็นเจ้าจะทรงเป็นความสว่างนิรันดรสำหรับเจ้าวันคืนอันทุกโศกของเจ้าจะสิ้นสุดลงเมื่อนั้นประชากรทั้งปวงของเจ้าจะเป็นคนชอบธรรมเขาจะครอบครองดินแดนตลอดไปพวกเขาเป็นต้นอ่อนที่เราได้ปลูกไว้เป็นผลงานจากน้ำมือของเรา เพื่อสําดงความรุ่งโร์ของเราผู้ที่เล็กที่สุดของเจ้าจะกลายเป็นพันธุ์และผู้เล็กน้อยที่สุดจะเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่เราคือพระยาเวเมื่อถึงเวลาเราก็จะทําสิ่งนี้อย่างรวดเร็วพระธรรมอิสยาห์บทที่61พระวิญญาณของพระยาเวองค์เจ้าชีวิตทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ให้ประกาศข่าวดีแก่ผู้ยากไร้พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาปลอบโยนผู้ชอกช้ำระกำมใจให้ประกาศอิสรภาพแก่บรรดาฉเฉลยและปลดปล่อยนักโทษจากความมืดให้ประกาศปีแห่งความปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้าและวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของเราให้ปลอบโยนทุกคนที่ครลำครวญหวนไห้ และมอบมงกุฎแห่งความงามแทนขี้เท่าแก่ผู้ที่ทุกโศกในซิโยนมอบน้ำมันแห่งความยินดีแทนการคร่ำครวญและเครื่องนุ่งหม่มแห่งคำสรรเสริญแทนดวงใจที่ท้อแท้สิ้นหวังพวกเขาจะได้ชื่อว่าต้นโอก๊กแห่งความชอบธรรมเป็นต้นไม้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อสําแดงความรุ่งโรจน์ของพระองค์ พวกเขาจะปฏิสังขรณ์ซทราบโบราณที่ปลักหักพังบรุรณะสถานที่ต่างๆซึ่งถูกทำลายเมื่อนานมาแล้วพวกเขาจะฟื้นฟูเมืองปลักหักพังทั้งหลายซึ่งถูกทำลายล้างมาหลายชั่วอายุคนต่างด้าวจะเลี้ยงดูฝูงแกะของเจ้าคนต่างชาติจะทำงานในทุ่งนาและในสวนองุ่นของเจ้าและเขาจะเรียกเจ้าว่าปุโรหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าของเราเจ้าจะอิ่มหมีพีมันด้วยทรัพย์สมบัติของประชาชาติต่างๆและจะอวดความมั่งคั่งของพวกเขาประชากรของเราจะได้รับส่วนแบ่งเป็นสองเท่าแทนความอัพยศอดสูของพวกเขาพวกเขาจะชื่นชมยินดีในมรดกของตนแทนความอับอายขายหน้าเพราะฉะนั้นพวกเขา จะได้รับส่วนแบ่งเป็นสองเท่าในแผ่นดินของผู้เขาและได้รับความชื่นชมยินดีนิรันด์เพราะเราพระยาเวรักความยุติธรรมเราเกลียดการปล้นชิงและความชั่วช้าเราจะปูนบำเหน็จอย่างซื่อสัตย์แก่เขาและจะทำพันธสัญญานิรันร์กับเขาลูกหลานของเขาจะเป็นที่รู้จักในหมู่ประชาชาติและวงวานของเขาจะเป็นที่รู้จัก ท่ามกลางชนชาติทั้งหลายทุกคนที่เห็นพวกเขาจะตระหนักว่าพวกเขาเป็นประชากรที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรข้าพเจ้าอิติยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างใหญ่หลวงจิตวิญญาณของข้าพเจ้าขึ้นชมยินดีในพระเจ้าของข้าพเจ้าเพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้ข้าพเจ้าและให้ข้าพเจ้าสวมเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม ดุดเจ้าบ่าวประดับศีรษะคล้ายปุโรหิตและเหมือนเจ้าสาวประดับกายด้วยเพชรนินจินดาเพราะพื้นดินทำให้พืชงอกขึ้นมาและสวนทำให้เมล็ดพันธุ์งอกงามได้ฉันใดพระยาเวองค์เจ้าชีวิตจะทรงให้ความชอบธรรมและการสรรเสริญปรากฏขึ้นต่อหน้ามวลประชาชาติฉันนั้นพระธรรมสองเทสโลนิกาบทที่สาม สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายโปรดอธิษฐานเผื่อเราเพื่อพระกิติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้แผ่ไปอย่างรวดเร็วและเป็นที่เทิดทูนเหมือนที่เป็นไปในหมู่พวกท่านและจงอธิษฐานเพื่อเราจะได้รับการช่วยเหลือให้พ้นจากคนชั่วและคนเลวเพราะไม่ใช่ทุกคนมีความเชื่อแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าส่งซื่อสัตย์พระองค์จะทรงทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้น และปกป้องท่านให้พ้นจากคนชั่วร้ายเรามั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าท่านกำลังปฏิบัติตามที่เราบัญชาอยู่และจะทำเช่นนั้นต่อไปขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำใจท่านทั้งหลายเข้าในความรักของพระเจ้าและในความมานะอดทนของพระคริสต์พี่น้องทั้งหลายเราขอสั่งท่านในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า จงหลีกห่างจากพี่น้องทุกคนที่เกียจคร้านและไม่ยอมดำเนินชีวิตตามคำสอนที่ท่านได้รับจากเราเพราะท่านเองยอมทราบว่าควรทำตามแบบอย่างของเราเมื่อเราอยู่กับท่านเราไม่ได้เกียจคร้านเลยทั้งไม่ได้รับเลี้ยงจากใครโดยไม่ตอบแทนในทางตรงกันข้ามเราทำงานหามรุ่งหามค่ำลงแรงตรากตรำ เพื่อจะไม่เป็นภาระแก่ใครๆในพวกท่านที่เราทำไปเช่นนี้ไม่ใช่เพราะเราไม่มีสิทธิ์รับความช่วยเหลือเหล่านั้นแต่เพื่อทำตนเป็นแบบอย่างให้ท่านปฏิบัติตามเพราะแม้ขณะอยู่กับท่านระวางกฎไว้ให้ท่านว่าถ้าใครไม่ทำงานก็ไม่ต้องกินเราได้ยินว่าบางคนในพวกท่านเกียดคร้านไม่ยอมทำงานเอาแต่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเราขอสั่งกำชับในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ให้คนเช่นนี้ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวหาเลี้ยงตนเองและสำหรับท่านพี่น้องทั้งหลายอย่าอ่อนล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องผู้ใดไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของเราในจดหมายนี้จงเพ่งเล็งเขาอย่าไปคบหาด้วยเพื่อเขาจะได้ละอายแก่ใจกราะนั้นก็อย่าถือว่าเขาเป็นศัตรูแต่จงเตือนสติเขาฉันพี่น้อง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุขเองประทานสันติสุขแก่ท่านทั้งหลายทุกด้านทุกเวลาขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับพวกท่านทั้งปวงข้าพเจ้าเปาโลลงมือเขียนคำลงท้ายนี้เองเป็นเครื่องหมายเฉพาะในจดหมายของข้าพเจ้าทุกฉบับนี่คือวิธีเขียนของข้าพเจ้าขอพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรามีแก่พวกท่านทั้งปวง